เป็นไรเห็นผีหรือไงมาหอนน่ะ เออ <laughs> เห็นผีเหรอหอนตัวเองหรือเปล่า เออเออเออ
วันนี้อารมณ์ดี
นั่นน่ะ ร้ายจริงๆ ตกใจหมดนึกว่าผี จะไปเล่นไหนอีก
ใช่ใช่น้ำ
ฮะ เอาน้ำเหรอ
อืม
น้ำอะไร
กาแฟ
เพิ่งเจอเนาะ
อือฮึ
อื้อหือเพิ่งตื่นหน้าใสเลย
เลี้ยงกาแฟ เลี้ยงกาแฟเขาเมื่อวานเขานั่งปอกหอมให้นะเป็นโลเนี่ย
อืม เท่าไหร่กาแฟแก้วเท่าไหร่
25 บาท
มีผ้าของข้าโอน
อืมซื้อมาเผื่อด้วยชาเขียวแก้วหนึ่งแล้วก็ชานมแก้วหนึ่ง
โอเค
อืม
แทนของเราชาเขียวของนั้นชานมของเธอกาแฟ ขอตังค์ทอนด้วยนะ
เออตังทอนด้วยนะซื้อของแล้วชอบเนียนไม่คืนตังทอน
อ้าว
อย่า
เอาอะไรมึงจะเอาอะไรฮะ
<laughs> ไปเร็วรีบไปเร็วอยากกินน้ำแล้ว
ฮะ นี่ไง
<laughs> นั่นน่ะ หอนตัวเองหรือไงเนี่ย ฮะ อืมอืมเออเออเออ เออเออ โอ้โหไปยืนข้างถังขยะนึกว่าขยะเปียก <laughs> ใช้ไปซื้อกาแฟแรดจริงๆแวะคุยกับผู้ชายอีก อุ้ยผู้ชายที่ไหนมาส่งอ่ะ ฮะ <laughs> แหมเสน่ห์แรงจริงๆ ไปแค่นี้ผู้ก็มาส่งอ่ะโอ้โหสุดยอดว่ะ
มึงจะให้มึงไม่ว่ามึงว่าอะไร ปากปากให้มึง
สุดยอดจริงๆเลย
ปาก
อันนี้ร้านเดิมปะ
ไม่เดิม
อ่ะร้านไหนอ่ะปกติถ้าเวลาฝากซื้อมันเป็นใส่ถุงอ่ะ
นี่ไปนี่เกือบชั่วโมงนะเนี่ย
ใส่แก้วก็ดีแล้วจะเรื่องมากซื้อให้กูนะ
ให้ไปซื้อน้ำก็แวะไปคุยกับผู้ชายโอ้โห
ใช่ ก็ถามว่าร้านไหน
น้อย เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่มันถ่ายกูทำไม
ไปกับผู้ชายมาอารมณ์ดีเลยกลับมาอารมณ์ <laughs>
กูเตะปากเตะหน้าแม่ง
ตะกี้ได้จัดวะ
เนาะ
ได้จัดไหมตะกี้เนี่ย
อืมจะขี้เปียกเลย
หายไปเป็นชั่วโมง ใช้ไปซื้อน้ำแค่3 แก้วนี่โอ้โหไปเป็นชั่วโมงเลย
แดกไม่แดกเอาขึ้นมา
ไปแวะโรงแรมไหนบ้างเปล่า
ฉันรำคาญแล้ว
นี
มึง่จะถามกูในนานไหม มองเลย
<laughs>